Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้อยู่กับผมแบ็คลิกกันอีกเช่นเคยแล้วเราก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สัพยุทธวิญญาจารย์โดยวันนี้จะมาสุ่มตู้ตัวละครปีปิตงซึ่งเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดเลยนะเดี๋ยวเราไปดูตู้กันอ่ะจะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูแพ็คคุ้มๆเนี่ยเกี่ยวกับตู้ปีปิตงมันมาแล้วมันมีแพ็คไหนคุ้มบ้างทุกคนก็สามารถย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะอ่ะจะเป็นตัวนี้เลยเดี๋ยวเราไปสุ่มคลิปนี้นะครับผมผมบอกแล้วว่าจะสุ่มดังนั้นเนี่ยเราจะไม่นอกเรื่องนะนี่จะเป็นสองร้อยสามสิบเก้าตัวมีงบแค่นี้นะครับผมตีเป็นสองร้อยสี่สิบเลยก็แล้วกัน <laughs> แล้วของรางวัลเนี่ยก็จะเป็น ห้าหมื่น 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 ตาม step เนาะแล้วก็ที่ผมอยากได้มากๆเลยก็คือตัวนี้นะอ่ะเป็นกระดูกวิญญาณส่วนหัวสองดาวเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็ตัวนี้เป็นตาเทพดาวนะซึ่งจะเพิ่มค่า lucky เวลาเราตีบวกนะผมมีโอกาสติดดาวด้วยดังนั้นเนี่ยเราไปกันเลยเริ่มที่ใบแรกครับ <laughs> สูตรเราไงสูตรเราสูตรช่องเรามันต้องเป็นแบบนี้ครับปั๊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 บกดไปครับอ๋อแต่ใบแรกนี่เบอร์เลย <laughs> ไปครับจังหวะนี้ ขออยากการันตีทุกรอบอะปั๊บอือหือรอบที่แล้วผมได้เชียนเล่นเสียประมาณยี่สิบใบใช่ป่ะเออใช่ประมาณยี่สิบกว่าใบไม่รู้ว่าปีปิตงเนี่ยจะการันตีไหมแต่ถ้าการันตีก็ไม่เป็นไรนะผมเก็บทันอยู่แล้วการันตีอะโอ้โหเกลือ ออกมาแค่ตัวเดียวอะเป็นอาจารย์ชินหมิงอะปึ๊บ ไปแล้วครับผมสิบเอ็ดตัวของผม <laughs> มาไปต่อไปต่อเราอย่าหยุดยั้ง ขอให้ออกไวๆเลยนะอย่าหลุดเลทอย่าหลุดเลทเถอะมาปุ๊บ ออกไหม จี เอ็ม ยังหลุดเลทเราจะไปเหลืออะไร <laughs> เฮ้ยเอากดกรีดกดกรีดเมื่อกี้ว่าจะสุ่มสิบใบโอ้โธ่อ่ะเป็นสีม่วงเฉยเลย เอาแล้วสิบใบออกเลยนะ ปุ๊บ ตอนนี้เราหมดไปประมาณยี่สิบสองหรือยี่สิบสามใบนี่แหละ สุ่มเข้าไปโอ้โห เชี่ย <laughs> เกลือชิบหายเลยโอ้โห เอ้ยประมาณยี่สิบสามใบแล้วไม่เป็นไรขออย่าเกินสามสิบใบก็แล้วกันอ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าครบสามสิบใบแล้วทองออกเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะ ไปแล้วจังหวะนี้ จะการันตีหรือไม่ยังไงยังไงปีปิตงจะออกหรือไม่ อยากการันตีนะสองร้อยกว่าใบเนี่ยออกเลยนะ ปั๊บ ปุ้มทองมาแล้วหนึ่งออกอะไรออกเป็นออกเป็นโอ้โห คุ้นคุ้นไอ้มังกรสายฟ้าแน่เลยมึงตามมาหลอกหลอนกูอีกแล้ว โอ้ไม่คุ้มเลยบอกเลยแบบ ได้เหมือนไม่ได้อะเอาจริงๆไป สิบใบต่อไปครับผม เราไม่รอช้าซุ่ม ใจเริ่มหวั่นๆแล้วหัวใจเต้นตุบตับตุบตับแล้ว <laughs> มาโอ้โหเกลืออีกแล้ว เราต้องสุ่มตามสูตรครับต้องสุ่มหนึ่งใบเห็นไหมมันมันออกไวไงเออ <laughs> หยอกไม่ได้ช่วยอะไรหรอกจริงๆนะ แต่เหมือนเหมือนแบบช่วยแหละ ไปสุ่มไปอีกหนึ่งใบ แล้วเราก็จัดไปที่สิบใบ เอ้ยมีโอกาสออกยากมากเลยนะ มาแล้วจังหวะนี้ออกหรือไม่ จะเกลือหรือเปล่าปื้มโอ้โห เชี่ย โอ้อาล้วนเลย ไม่เป็นไรครับผม เราต่อ ต่อไปที่สิบใบ ตอนนี้เหลือร้อยแปดสิบใบแล้ว โอ้โห ออกไหม ทอง เรียบร้อยทองออก เป็นอะไร เป็นอะไร ปั๊บ ปึ๊บ เออหลง อือหือออกมาทำไมเนี่ยอาจารย์ ไม่ต้องการแล้ว แต่ก็ไม่ถึงสามสิบนะ เหมือนเดิม ก็ถือว่าดีอยู่ ออกทีละสามสิบ สามสิบ แต่ก็หลุดเลทกันรัวๆเลย เฮ้ย ดูทรงแล้วการันตีชัวร์ ไม่เป็นไร เราเตรียมใจไว้การันตีอยู่แล้วนะ ปึ๊บ มาแล้วจังหวะนี้ ขอทองต่อเนื่องเลยได้เปล่า ทองสองทองสามอ่ะ โอ้โห ฟ้าสิบอันเลย กูขอทองไม่ใช่ขอฟ้า ไปแล้วครับผมตอนนี้อยู่ที่ร้อยหกสิบใบแล้ว อือหือ ความเกลือได้มาจากที่ใดกัน ไป ต่อครับผม ซูมไปปึ๊บ หนึ่งใบแรก อ่า จากนั้นไปที่ สิบใบครับ จะออกหรือไม่องค์สังฆราชของเราแม่งเล่นตัวยิบหายเลย <laughs> มาต้องออกแล้วต้องออกแล้ว บึ้ม โอ้ย เข็มปัดเลยอะโอ้โห ยี่สิบสามใบแล้ว <coughs> จะออกปะเนี่ย แบบแทบจะไม่มีความหวังอะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายฟรีอย่าสุ่มเหอะนะตู้นี้ เดี๋ยวมันก็ไปเข้าตู้ปกติทีหลังแหละ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะ มันมีโอกาสหลุดเลทอยู่แล้วไอ้ตัวละครปีปิตงเดี๋ยวมันก็เข้าทีหลัง ไปแล้วตอนนี้ อือหือเกลืออีกแล้ว ดูทรงแล้วรอบนี้การันตีชัวร์ การันตีหกสิบชัวร์โอ้โห เอาไงดี เอาเอาหนึ่งใบก่อน เอาหนึ่งใบก่อน warm warm ไง warm up warm up ปึ๊บ สุ่มไปแล้วจังหวะนี้ เป็นไง เป็นยังไงเอ่ย หนึ่งใบไป โอ้โห เกลือ แล้วก็สิบใบไปครับ จังหวะนี้ เป็นไง โอ้โห ผ่านมาครึ่งทางแล้วว่า จะเหลือร้อยตัวแล้ว ตุ้มทอง เฮ้ย ทองสอง มีโอกาส มีโอกาสแบบนี้ ยังไง ปีปีตรง มาแล้วครับผม อื โอเคครับผม โอเคแล้ว โอเคแล้ว ได้หมาของจินมาด้วย อ่า แล้วก็องค์สังฆราชปีปีตงครับ นี่ ตัวตึงงานเลี้ยงของเรา โอ้โห มาแล้ว จี เอ็ม การันตี ไม่ใช่ว่าพวกเราจะการันตีนะครับผม อ่า หมดไปเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> ไปเปิด เปิดทุกใบ เปิดทุกใบ จริงๆอยากสุ่มให้ครบสองร้อยอ่ะ อ่า ยังไงดี ยังไงดี มีตาเทพดาว เอาแค่ เอาแค่ร้อยยี่สิบใบก็พอนะ หรือเปล่า หรือว่าเอาอีกการันตีหนึ่งวะ ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่อ่ะ เอา เอาเป็นสักสุ่มอีกหนึ่งใบก่อนนะครับผม อ่ะ เอาให้มันถึงกระดูกวิญญาณส่วนหัว แล้วก็ค่อยไปสุ่มตู้เลท สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูว่าจะออกหรือเปล่า เอาละสุ่มจังหวะนี้มา ตูม ไม่ได้อะไรครับผม อ๋อ ออกแล้ว ออกแล้ว ยังดวงดีอยู่เหมือนเดิมนะ ประมาณร้อยร้อยกว่าใบอะ ร้อยสิบร้อยอะไรก็ไม่รู้ละโอ้โหเกลือว่ะ ขอการันตีการันตีหนึ่งอะเพราะว่ามันจะครบร้อยยี่สิบพอดีใช่ปะ ปั๊บอ่ะ ครบร้อยยี่สิบแล้วแต่ไม่เป็นไรเราสุ่มหาอีกการันตีหนึ่งนะไปครับจังหวะนี้ จริงๆผมก็อยากได้ตาเทพดาวแหละ <laughs> ประเด็นเลยเอาแล้วสุ่มเข้าไปอีกรอบหนึ่งจังหวะนี้เป็นยังไงเป็นยังไง ออกทองไหมทองไหมโอ้โหนั่นไงม่วงเต็มอารามเลยเป็นไงล่ะ ทองที่ไหน โอ้โหแล้วไม่ออกเสียงเสียงด้วยนะเสียงเสียงไม่มาเลยอ่ะเสียงเสียงจะห้าดาวอยู่แล้วแต่ก็ไม่ออกโอ้โห ไม่สนครับไม่ต้องสุ่มตามสูตรแล้วจังหวะนี้ <laughs> ได้บินไปตรงมาแล้วก็เอ้ยสบายโล่งอกโล่งใจมาจังหวะนี้ยังไงยังไงสุ่มไปแล้วตูมปื้มอืมเกลือนั่นไงไม่สุ่มตามสูตรก็เป็นอย่างนี้แหละนะ หมดไปกี่ใบแล้วเนี่ยสามเจ็ดแล้วเอากดธรรมดาก่อน ขอแบบตัวดีๆอ่ะอย่างเช่นตัวกูปอมาอีกอันหนึ่งก็สามดาวแล้วขอละมา เมืองใบตูมธรรมดาไม่มีอะไรตัวคลาส อาร์ จังหวะนี้สุ่มไป สุ่มไปโอ้โหเป็นยังไงวะเนี่ยออกไหมออกไหม ตูมออกทองเรียบร้อยแล้วเป็นอะไรเอ่ยทองนี้ ทองนี้เป็นของปูกูโถแม่อยากได้พอดีผมขาดนะอ่าออกมาแล้วปูกูโถโอ้แต่เสียดายผมไม่มีไอ้นั่นอ่ะเสียเย่อ่ะเปิดค่าสัมพันธ์ปีไปตรงไม่ได้เยอะเลยอ่ะ ขาดตัวนั้นอ่ะ เอาไงดีอ่ะ จะไปต่อหรือพอสำนี้ เอาพอสำนี้ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวค่อยไปสุ่มทีหลังนะไอตัวเนี้ยไออะไรวะตาเทพดาวเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปอนุญาตไปสุ่มตู้เลท สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่ามา เดี๋ยวเผื่อมันออกไงอ่าปึ๊บปีปีตรงพอดีว่าผมจะเอาไปเล่นใน พี วี พี ดังนั้นเนี่ยผมขออนุญาตสุ่มปีปีตรงในตู้เลท สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย อ่ะไปแล้วจังหวะนี้ อยู่กับ BLACKLIST ไม่มีความเกลือครับตูมออกตั้งแต่ใบแรกไหมไม่ออกกดไปที่สิบใบอีกแล้วจังหวะนี้จะออกหรือไม่ออกหรือไม่ ยังไงยังไง ตูมไม่ทองอาล้วนๆเลย โอ้ยขอนะขอสักสี่ดาวอ่ะโอกาสแบบตีลดพลังวิญญาณมันจะได้แบบสูงขึ้นประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อืมมา ออกไหม อ่าตูมไม่ออกครับผมอ่ะสุ่มไปที่สิบใบผมน่าจะได้แบบสองการันตีนะในตู้เรท สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เอาแล้วสุ่มมาจังหวะนี้สุ่มมาจังหวะนี้ ตูมโอ้โห มันมาเกลือทูนี้แทนว่ะ เอ้ยแต่ว่าเสียงเสียงไม่ออกเลยอะอยากให้เสียงเสียงออกมากเลยตอนเนี้ย มา สุ่มไปอีกรอบนึง ปึ๊บ ยังไงออกหรือไม่ออกหรือไม่ อือหือออกยากออกเย็นยังวะขอสี่ดาวดิออกมาหน่อย นะเกมนะสี่ดาวเหอะ ยังไงออกไหม ปุ๊บโอ้โห มึงจะเกลือไปไหนเนี่ยมึงจะเกลือไปไหนฮัลโหลโอ้โห ไปครับผม อันนี้ก็จะเป็นอยู่ที่สี่สิบใบแล้วสุ่มแม่งแบบเหมือนรวยอะเหมือนรวยอะ <laughs> ตู้อีกตู้หน้าก็ไม่รู้ว่าจะมาวันไหนดังนั้นเนี่ยสุ่มไปให้หมดผมเก็บทันอยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นสายเติม อ้าวโห เอ้ยการันตีปะเนี่ย การันตีปะเนี่ย อย่านะอย่านะ แปลกแปลกแปลกๆมันจะเอาการันตีหกสิบใบหรือเปล่าทองมาแล้วเป็นยังไงปีวีตรงไหม ปีวีตรงไม่ก็เสียเย่หูเลียน่า what the fuck
一
โอ้โหเป็นหูเลียน่า
我永远。
ยังไงดีวะ แต่หูเลียน่าก็ดีนะผมเอาไว้ตีกระดูกอะตอนนี้ก็มีห้าดาวแล้วขอหกดาวเลยได้ป่ะ <laughs> ไปแล้วจังหวะนี้สุ่มต่อไม่รอแล้วนะอือหือไม่ออกจริงว่ะ ปีปีตรงออกมาหืดนะ ออกมาหืดตู้เลทสามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ไอ้ตู้นั้นยังออกมาได้ทำไมตู้นี้จะไม่ออกวะต้องออกต้องออกไปดิโอ้โหเป็นไงล่ะ คำว่าออกเกิดขึ้นที่ใด <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ย
我永远。
เรือชิบหายเลยมะ ขอสุ่มอีกการันตีหนึ่งก็เป็นการันตีสุดท้ายผมก็หมดหมดเนื้อหมดตัวบอกเลยสองร้อยสี่สิบใบอ่ะอืมไม่ออกจริงๆด้วย ท้อแท้ ท้อแท้ว่ะไปต้องใช้เพชรซื้อแล้ว หมดเนื้อหมดเตือหมดตูดบอกเลย อย่านะอย่านะอย่าการันตีแล้วรอบนี้ ปีปีตรงมาสี่ดาวขอสี่ดาวจะได้เอาไปเล่นปั๊บทองมาแล้วจังหวะนี้เป็นยังไงออกไหม เรียบร้อยออกเป็นปีปีตรงโอเคได้สี่ดาวด้วยคลิปนี้โอเค มันต้องอย่างนี้สิวะเสียงเสียงก็ออกมาแค่ตัวเดียวออกมาทำมะเขือพวงอะไรวะเนี่ย ได้แล้วได้แล้วปีปีตรงไหนดิไปดูสายใยก่อน นี่ได้มาสองตัวเลยตัวใหม่ อ่ะแล้วก็เอายังไงวะ <laughs> ยังไม่ได้อัพเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหล่นแล้วหล่นแล้ว ได้มาแล้วครับผมได้มา เอ่อสองร้อยสี่สิบใบได้มาสองตัวด้วยเพราะว่าเอาไปสุ่มเลทสามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอะไรวะเนี่ย ยกพลท้าดวลคุณได้รับอ๋ออันนี้ไม่เกี่ยว โอเคมาแล้วปีปีตรงเรา เดี๋ยวค่อยเอาไปลองไอเอาเอ้ยเอาไปไปลองพี
想跟我一起去海边吗？
วี พี นะไหนวะปีปีตรงหายไปไหนเนี่ย อ่ะต่อไปเรามาอัพสายใยของปีปีตงก่อนอื่นนะครับผมผมขอพูดชี้แจงเรื่องสายใยของปีปีตงนะที่ผมให้ดูในเซิร์ฟไต้หวันซึ่งเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมันมีแล้วแต่เซิร์ฟไทยเนี่ยยังไม่ได้เอาเข้าไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะต้องรออัปเดตนะอาจจะเป็น patch หน้าก็ได้อ่ะจะเป็นประมาณนี้แหละแล้วก็ไอตัวนี้มันใช้อะไรวะ ต้องไปซื้อใช่ไหมเนี่ยทำไมมันกดไม่ได้อ่ะปกติมันกดได้เนี่ยไปอ่านี่วิญญาจารย์สายควบคุมเอาไปอัพปีปีตงแล้วก็ ตัวนี้ก็ซื้อไปนี่จะเป็นประมาณนี้โอ้ยหมดตูดเลยนี่หว่า ไปเข้าทิศใหม่ก็ได้มาปีปิตงอยู่ไหนล่ะ นี่สี่ดาวแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเล่นได้นะเดี๋ยวเราค่อยไปจัดวงแหวนกันต่อปึ๊บอัพไปทะลวงอ่าแล้วก็อัพไปครับผมจังหวะนี้ปีปิตงของเรา เถอะเอาไว้เล่น พี พี ครับอ่ะเรียบร้อยอัพต่ออีกนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเคจะเป็นประมาณนี้แหละเลเวลยี่สิบห้าเว้ยอ่ะไหน สลับเป็นปีปิตงสิเฮ้ยทุกคนมันยังไม่สามารถเอามาเดินเล่นได้นะดูดิทุกคนเห็นปะไม่มีเลยหรือว่าเราต้องรีเกมวะช่างมันเถอะนะเอาไว้ทีหลังก็ได้ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แหละถ้าเกิดว่าถามว่าผมเนี่ยจัดวงแหวนแบบไหนผมจัดแบบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สองนะครับผมถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปใช้ก็สามารถเอาไปใช้ได้ตามนี้เลยสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน Goodbye นะครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you on my way fuck you bitch ว่าทีฟอกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง พวกมึง